ผู้ชมพระเอกก็คือเต้ ดาวิชญ์นั่นเองนะคะ แล้วก็
ส่วน
นายเอก
ก็คือพี่สิงห์
สิงโต
เพิ่ง
ก็อย่างอย่างของเต้นี่ก็เอ่อเซอร์มากครับผมเห็นอย่างนี้นี่ในเรื่องเซอร์กว่านี้เยอะครับ
อ่านแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับตัวละครไปแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยมันใกล้เคียงกับความเป็นสิงห์ค่อนข้างเยอะพอสมควร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโอ้โหบันเทิง
โอ้โหบันเทิงค่ะ และค่ำคืนนี้บันเทิงแน่นอนค่ะน้องพี่พายขา
เพราะว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราสองคนนะคะ จะจัดผิด <laughs> ไม่ทักก่อนเหรอ
ไอ้ถามมึงมึงแช่งทุก อี พี เลย อย่าแช่งเพราะยิ่งแช่งยิ่งมีต่อ
<laughs> อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีฉัน ฉันยังไม่ได้แช่งอะไรเลย
เก่ง คุณผู้ชมมันดึงเข้าเก่งว่าค่ำคืนนี้
เพราะวันนี้เราจะมา react ตัวอย่างซีรีส์เรื่องใหม่ใส่ร้ายป้ายสีคุณผู้ชม
เออ ใส่รัก เขาชื่อซีรีส์ว่าใส่รักใส่รักป้ายสี
ก็ฉันอยากใส่ร้าย
ใส่รักค่ะใส่รักค่ะเออ
ใส่รักก็ได้อะใส่รัก เรื่องนี้เขาบอกว่าคู่คู่พระนางนี่คือแบบ
ยังไงเธออย่ามาซีดปากซีดอะไรนะ
จี ฉันซีด ซีดเลยซีดนายเอกมาก
นายเอกคือ
พี่เต้
คุณเคยคุณเคย
พี่เต้พี่เต้เหรอ
พระเอก
อ๋อ
คือพระเอกคุณผู้ชมพระเอกก็คือเต้ ดาวิชญ์นั่นเองนะคะ แล้วก็
ส่วน
นายเอก
ก็คือพี่สิงห์
สิงโต เพิ่งบวชเสร็จมาใหม่ๆเลยก็ลาสิกขาแล้วอนุโมทนาด้วยนะคะเอออ่ะเรื่องนี้ก็เป็นนิยายวายอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นหิ้งซึ่งทีวีทันเดอร์คุณผู้ชมหยิบยกขึ้นมาทำเป็นซีรีส์ในปีนี้
รู้นะอะไรที่ทำมาจากนิยายอ่ะซีรีส์หรือหนังก็ตามที่ทำมาจากนิยายมันจะดีมันจะฟินมันจะเลิศนะ
หรองั้นไปดู Official Teaser ของใส่รักป้ายสีค่ะถึงแม้จะสั้นเดี๋ยวเราจะมา react กัน
เออ ไปดูกัน แต่เขาบอกว่าเคมีเข้ากันมาก
หรอ
ไปดู ตั้งใจดูดีๆคุณผู้ชม
มันแวบเดียวจริงๆ
มันเหมือนหายใจออกห้ารอบ ป้ายสีแล้วนะ
เออ
อุ้ย
พี่เต้
พี่เต้พี่เต้อ๋ออ๋อ
เขารับบทเป็นภาพศิลปินสุดติดแล้วมึงคิดดูดิ
ชื่อภาพเหรอ
ชื่อภาพชื่อใครฉัน
ใช่โอ้หล่อนเป็นนายเอกได้นะเนี่ย
ฉันชื่อภาพลวงตา
เขาอะชื่อภาพหล่อนอะชื่อภาคนรก
เออ อ่าอี เกือบแล้วเกือบมีดอกไม้หลุดใส่หน้าแล้ว
โอเค โอเค
นะคะเออโคจรมาพบกับปรเมศเดี๋ยวเราดูกันว่าปรเมศเป็นยังไง
อ่ะ นี่
ตายไปเลยตายไปเลย
โอ้ คน คนเพิ่งสึกอะไรทำไมหล่อขนาดนี้วะ
เธอตายเขาถ่ายก่อนจะบวช
อ๋อโอเคโอเค พี่สิงห์ดีมากเลยอ่ะ
เธอคือสิงโตยังไงก็คือสิงโต
จริงๆดูทุกอัน
ปาโซตัสได้ดูไหมบอกถามก่อน เออพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์
ทุกอีพี จริงแล้วเขาเกี่ยวกับอะไรมาแต่เดี๋ยวจับพี่วักทำเมียเลยงง
เออ กับกล้องภพ เออแต่อันนี้เขาเล่นเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันอ่ะปรเมศนะเล่นเป็นปรเมศ
เหมือนมันเป็น
อุ๊ยอุ๊ย
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์จุด เขาอ้อมหลังกันทำไม
เธอเขามองกันอย่างเงี้ยเขามองกันอย่างนี้เรามองกันเรามองกันอย่างนี้เรามอง
เขาอ้อมหลังกันทำไม เขาอ้อมหลังไงหมายความว่าไงการโอบกอดจากข้างหลังมันมีนัยยะสำคัญ
แล้วสายตาคือยังไง สายตายังไงเธอพูดถึงสายตาสิงโตกับเต้
สายตาสิงโตก็คือแบบว่าที่รักมีอะไรคะ
แต่ในเรื่องเขาจะต้องเป็นบอสปากจัดมากเลยนะสิงโตอ่ะ
ของ แล้วพี่เต้ล่ะมองมา
พี่เต้ก็เป็นจิตรกรใจเย็นๆนะพี่เต้นี้หรือเปล่า
ใจ เต้นี้ไม่ได้ เต้นี้ไม่ได้เต้นี้ไม่เลิศ
ไม่ได้เลยเหรอแต่เขาเลิศอยู่นะ
ไม่เลิศไม่ ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกอะโอเคบอกผ่านรายการแล้วค่ะคุณผู้ชม อ่ะ
ไม่ถูกกับโปรดิวเซอร์
ไปต่อ
ไม่คาดฝัน
อ้า
ตากฝ
วช่วงนี้ฝนตกคุณผู้ชม
น เขาเป็นศิลปินนะ อุ้ยรอยยิ้ม
เออได้ดูสิงโตดิ
รอยยิ้มพี่เต้ฉันอยากจะตากฝนไปพร้อมกับเขาจังเลย
เอาเป็นว่านะคะก็
รอติดตามดีกว่าง่ายๆ
รอติดตามสิงโตก็เป็นบอส organizer ใหญ่ชื่อดัง
ส่วนพี่เต้ก็เป็นศิลปิน
อืม
ป้ายสี
เอ
ก็ใส่รักป้ายสีไปเลย
อ ถูกต้องเขาก็เลยก็แบบ
แต่มันต้องมีการใส่ร้ายอะไรเกิดขึ้นป่ะเธอในเรื่องเนี้ย
นี่เขาบอกว่าศิลปินสุดติดเนี่ยดันทำงานแต่งวอดวาย
อ่านี่ไงไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสี
นะเสียหายไปร่วมล้านคุณผู้ชม
คุณผู้ช
นะคะการชดใช้และสัญญาทาสระหว่างเจ้านายผู้เย่อหยิ่งและลูกน้องสุดกวนจึงเกิดขึ้น
ม อุ้ยแต่ว่าเรา
เคยหลงรักเจ้านายไหมบอกกล้อง
บอสเหรอ ไม่เคยหลงรักเจ้านายเคยหลงรักแต่
สวัสดีค่ะเออนะครับ
กราฟิก พี่เพื่อนหนูชอบหนูชื่อเพื่อน
เออพี่พายเราโง่ด้วยอะ
กราฟิกหน้าตาดีคุณผู้ชม
หรอหน้าตาดีทางออฟฟิศคุณผู้ชม
อ่ะแต่ว่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วเรา
มึงตัดฉึบแล้วเข้าเลยเหรอ
เข้า เข้า
ช่างภาพแบบหัวเราะหัวเราะชอบชอบใจชอบใจชอบใจ
เดี๋ยวนี้หัวเราะเก่ง เก่ง เดี๋ยวเหอะ แต่ว่าถ้าพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราต้องไปดู
ถูก
นักแสดงเขาวันบวงสรวง
ถูก
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
หลายคนอาจจะลืมว่าแบบว่าเขาได้ทำการบวงสรวงแล้วก็มีการสัมภาษณ์คู่ของนักแสดงทั้งสองคนไปแล้วอย่างสิงโตกับเต้เนี่ยเมื่อนานมาแล้วเมื่อนานมาแล้วด้วย
ใช่
ฉันก็เป็นหนึ่งนะที่ฉันไปวันนั้น
อ่าไปย้อนดูกันไหมว่าเขาพูดเอาไว้ว่ายังไง
เออไปย้อนดูกันไปย้อนดูกัน โอเคงั้นช่วงที่สองนะคะเราจะพาไปย้อนชมบทสัมภาษณ์ของเต้แล้วก็สิงโตค่ะในวันบวงสรวงกันดีกว่าว่าเคมีแล้วก็ความแบบความพิเศษของเรื่องราวของใส่รักป้ายสีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องนี้ไปฟังในช่วงที่สองค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อย่างอย่างของเต้นี่ก็เอ่อเซอร์มากครับผมเห็นอย่างนี้นี่ในเรื่องเซอร์กว่านี้เยอะครับ แล้วก็คืออ่านครั้งแรกก็ชอบเลยนะครับ ก็แบบ คือรู้สึกเป็นตัวเราดีนะครับ ก็ที่แฟนคลับก็เคยให้ให้แฮชแท็กว่าเต้ติดชีวิต low tech นะครับก็คือก็คือในเรื่องนี้ก็คือใช่เลยครับผมใช่ก็อ่านแล้วแบบคืออ่านครั้งแรกก็รู้สึกอ่าชอบตัวละครมากๆเลยครับ
อ่า ก็จริงๆแล้วตอนแรกอะคิดว่าตัวละครเนี่ยจะห่างจากตัวเองพอสมควรแต่ปรากฏว่าพออ่านแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับตัวละครไปแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยมันใกล้เคียงกับความเป็นสิงห์ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยยิ่งโดยเฉพาะความรู้สึกของการรักเด็กอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ๋อ
ผม
รักเด็ก
เป็นตัวเราเลยใช่ไหม
เออเป็นตัวเรา
<laughs> เป็นตัวเรามากครับผม
เออรัก
จระเข้ก็คือเรา
ใช่ครับผม
เป็นคนรักเด็กมากครับ
เป็นคนรักเด็กครับผมแล้วก็อ่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี๊ยบอยู่ตลอดเวลาครับผมแล้วพออ่านอ่าบทไป ทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะต้องออกมาสนุกมากแน่ๆถ้าเกิดว่าเราแบบได้เล่นด้วยกัน
มีฉากฟินๆเยอะไหมคะจากการที่แบบดูดูแล
มีฉากตีกันเยอะไหมดีกว่าครับผม
เออ ฟินก็มีฟินก็มีอ่า
มีครับมีครับ
ก็ตอนแรกตอนแรกนี่คือแบบจริงๆเรายังแบบไม่ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็เคยเคยติดตามผลงานของของสิงห์อะไรเงี้ยครับแต่ก็แบบยังไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกันอะไรเงี้ยตอนแรกก็เกรงเหมือนกันว่าแบบ
ใช่
เอ้ยเราเราแบบประหม่าเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแต่พอจริงๆพอพอได้แบบเวิร์กช็อปได้อะไรอย่างเงี้ยก็น้องเก่งมากๆเลยครับแล้วก็ คือ เหมือนเวิร์กช็อปไปได้เร็วมากๆเลยเนาะเร็วกว่าที่คิด
ใช่ครับมีความรู้สึกว่าพอจริงๆแล้วรู้จักพี่เต้มาจากการที่พี่เต้อะอยู่มหาลัยเดียวกับเรามาก่อนก็คือมเกษตรมาก่อนนะครับผมแต่ว่ายังไม่เคยได้ได้ร่วมงานกันเลยนะครับผมพอได้มีโอกาสมาร่วมงานกันแล้วปรากฏว่าจริงๆแล้วผมกับพี่เต้เป็นคนประเภทเดียวกันก็คือเป็นคนค่อนข้างแบบ
ใช่ครับ เออ
ยืนมีความโลกส่วนตัวสูงพอสมควร
คือคือ คือตอนไปเวิร์กช็อปเขาก็จะมีแบบว่าให้ให้คุยกันว่าแบบจริงๆแล้วตัวตนเราเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบปรากฏว่าเอ้ย
อ๋อ
เหมือนกันหลายอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันจูนกันได้เร็วมากๆครับรู้สึกดีนะครับตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันเนาะ
เหมือนมากครับผม กังวลครับ
เออแต่ดูแบบ แฟนคลับน้องสิงห์ก็น่ารักนะครับให้ก็เขาก็แบบมาให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็ว่าเฮ้ยแบบเรามาร่วมงานกันจะมี feedback ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแฟนคลับของของพวกเราก็คือแบบน่ารักมากๆแล้วก็แบบโห support เต็มที่อะไรเงี้ยครับโดยโดยเฉพาะที่เต้นี่คือเอ่อหนีเข้าป่าไป <laughs> หลายเดือนนะแฟนคลับก็แบบหาตัวไม่เจออะไรเงี้ยก็ได้ออกมาอ่ารับบทอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เรียกว่าฝากตัวกับแฟนคลับของกันและกันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ก็
ให้เห็นใน Twitter ไปเยอะเหมือนเหมือนกันแล้วครับผม
ใช่ครับฝากตัวแล้วครับเขาบอกว่าอย่าอย่าพากันอย่าพากันเข้าป่า
อย่าพากันหนีเข้าป่า
<laughs> นี่ก็หายเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพากันเล่นเกมก็พอ
เออ
ครับผมก็เราสองคนนะครับก็ขอฝากซีรีส์นะครับสายรักป้ายสีนะครับผมรับรองว่าน่ารักแล้วก็มันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างท้าทายเราเหมือนกันเพราะว่าอย่างพี่เต้เนี่ยก็ต้องไปอ่าเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการวาดภาพนะครับผมส่วนของผมเนี่ยก็ต้องเวิร์กช็อปตัวละครค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับผมแล้วเราก็สองคนก็
ใช่ เวิร์กช็อปหลายอย่างมากๆ
เชื่อว่าเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็อ่าบรรยากาศตอนนี้ก็เครียดๆนะครับก็เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่อ่าเบาสมองนะครับแล้วก็น่ารักๆนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับ
น่ารักปะ
อายองเซโย
ใส่รักป้ายสี ป้าย
แต่ถ้าฉันป้ายของหล่อนนะฉันจะป้ายด้วยปลาร้านะ
อุ้ยแรงมากแรงไม่รักพี่แล้วหรอ
เควียงเลย เราเคยรักกันเหรอพี่สาว
อุ้ยช่างว่าทำอย่างเงี้ย เออเออ
มันไส้ตากล้องว่ะ
มันอยากน่าจะเอาเข้ารายการอีกรายการหนึ่ง
รายการอะไร
คม อืม
ฮะ หลอกทะเลตลอด
อ่ะช่วงที่สามพี่พายวันนี้ไม่มีของไม่มีข้าวไม่พาไปเที่ยวไม่พาไปกินไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ไม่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 ใช่ความสุขส่วนตัวแต่มันจะเป็นความสุขส่วนรวมพี่สาว
โอ้ยพูดดีคุณผู้ชม อี พี นี้พูดดีสุด
เพราะส่งเข้าได้ดีตลอด
ใช่เพราะเดี๋ยวเทปหน้าจะให้น้องสาวเป็นพิธีกรคนเดียวแล้ว เพราะพูดดี
หยุด หยุดไปไหนพี่สาวพาไป
เฮ้ยเก่งแล้วหนึ่งเก่งแล้วหนึ่งยังไง
ไม่ทำแหละ จะลงมากดดันกันทำไมเนี่ย
พิธีกรสาวค่ะคุณผู้ชมประกาศ ลาออกจากรายการสายฟ้าแลบนะคะ
<laughs> เพราะว่ามีบอสลงมากดดันนะคะ
ถูกต้องส่วนดิฉันก็คือจะต้องทำข่าวตัวเองกระโดดลงไปนะคะ เอออ่ะช่วงที่สาม
อ่ะ เธอพาไปไหนมา
ดิฉันพาไปชมบรรยากาศการทำบุญของเราดาราศิลปินค่ะคุณพี่พาย
อุ้ยเขาพาไปรวมกันแจกของช่วยโควิดใช่ไหม
ถูกต้องนำทีมโดยดรไพโรจน์รื่นวิชาหรือก็ขนทั้งพี่สมรักคำสิงห์นะคะแม่สิตางศ์ บัวทองนะคะ
พี่สมจิต
พี่สมจิตจงจอหอนะคะ
แล้วก็ลูกศิษย์อีกหลายๆคนเลย
ถูกต้องจริงๆเมื่อวานมีพี่เหลือเฟือด้วยอีกคนหนึ่งก็ไปแจกของกันเธอบรรยากาศก็คือแบบ
อ๋อ เขาเขาแจกของกันเยอะมากกว่า
เนืองแน่น
สามพัน กว่าอะไรนั่นเลยเหรอเป็นสามพันชุดเลยเหรอ
อ๋อ เนืองแน่นเธอในวัดก็คือทั่วทุกบริเวณเลย
โอ้ ที่วัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีนั่นเอง
เออเดี๋ยวไปดูบรรยากาศไหมอยากดูบรรยากาศ
อ่ะอยากดูบรรยากาศไปเลยค่ะ
แล้วเรามีสัมภาษณ์มาฝากด้วยค่ะ
ครั้งที่สิบห้านะก็
ค่ะ
นำข้าวสารอาหารแห้งมาแจกประมาณ สามพัน กว่าครอบครัว ตอนนี้ บรรทุกรถกระบะมาประมาณ ห้าสิบ คัน
ค่ะ
นะฮะมาช่วยพี่น้องชาวนนทบุรี
อืม
นะฮะวัดราชประคองธรรม นะครับ
ค่ะ
ก็ ดีใจนะฮะเพราะว่า รายได้จากการเขียนยันทั้งหมด ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายก็นำมาช่วย
อืม
นะตอนนี้ครั้งที่สิบห้าก็ช่วยได้เป็นหมื่นครอบครัวแล้วฮะตอนนี้ก็ได้มาช่วยถึง สามพัน กว่าครอบครัวก็ถือว่าสมเจตนารมณ์ที่เราตั้งใจไว้นะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ ฤทธิ์วิชาก็นำลูกศิษย์ รวบรวมผู้ที่ศรัทธานะครับ ก็ ทำหลายอย่างครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าเป็นการช่วยผู้คนยามตกยากสร้างโรงเรียนสร้างโบสถ์ทำเยอะนะครับทำเยอะนะครับ
ปลื้มใจครับครั้งนี้คือใหญ่ๆก็เป็นครั้งที่สิบห้าแต่จริงย่อยๆที่พวกเราทำมากับอาจารย์เนี่ยก็หลายครั้งแล้วนะครับแล้ววันนี้ยิ่งโดยเฉพาะเมื่อกี้ผมเดินไปดูชาวบ้านนะครับเห็นรอยยิ้มเขาแล้วก็มีความสุขครับ
ก็ด้วยเจตนารมณ์ของอาจารย์นะครับดรไพโรจน์ รุ่งวิชานะครับท่านมีเจตนารมณ์ที่ว่าเขียนยันครั้งนี้เพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยเหลือชาวบ้าน สิ่งที่เราเห็นก็เห็นในตามภาพที่เจตนารมณ์อาจารย์เลยและเลือกที่จะมาวัดราชประคองธรรมเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่เผาศพโควิดเยอะที่สุดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นความยากลำบากของพี่น้องละแวกนี้เยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวันนี้รอยยิ้มผู้ให้รอยยิ้มผู้รับมีอย่างความสุขอย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็โควิดก็ยังเยอะอยู่นะวันหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่งบวกลบอยู่แล้วก็ยังไม่รู้จะเกิดคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมด้วย ก็ช่วยกันเต็มที่นะเท่าที่ช่วยได้นะครับ ครับ
วางแผนทำต่อไปเรื่อยๆ
ครับไปเรื่อยๆครับ
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
อ่า
ยิ่งกว่ากินข้าวสามมื้อ
เดี๋ยววันหลังก็คือจะให้พี่พายไปต่อแล้วเอาถุงใส่แล้วก็ไปต่อใหม่แล้วก็เอาถุงใส่มาฝากคนที่ออฟฟิศ
ไม่ต้องไปถึงที่นั่นเลยเพราะว่าของที่ออฟฟิศแจกที่วางอยู่ข้างข้างล่าง
หล่อนแอบมองเหรอ
น้ำนี่สามแพ็คนะอยู่บ้านฉัน
อืมมิจฉาชีพไม่จบ คุณผู้ชม
ฉันดีลกับรปภข้างล่างไว้ว่าพี่
เออ
หนูขอน้ำสามแพ็คหนูก็เดือดร้อนไงโควิดช่วยๆกัน
เออ อ๋อที่มีของ
อันนี้ไม่จริงนะคุณผู้ชมของ
แต่กูจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแล้ว
อันนี้ของบริจาคเดี๋ยวกูโดนสอบ <laughs> ไม่ได้
อ่ะให้ผู้ชายไหมผู้ชายขอน้ำผู้ชายขอน้ำ
ผู้ชายขอน้ำได้
เออ
ซื้อให้
เออ
เราอดไม่เป็นไรผู้ชายต้องอิ่ม
โอเค อ่ะคุณผู้ชมค่ะค่ำคืนนี้คือรู้สึกว่าทุกช่วงเนี่ยดิฉันกับน้องพี่พายก็คือจะเอิงเอยกันไป
เนาะไร้สาระมาพอแล้วแหละเราว่า
นะคะ ถูกต้องว่าเพื่อความโอ้โหของคุณผู้ชมในคืนวันศุกร์แบบนี้วันศุกร์ปะวะ วันศุกร์สิค่ะค่ะคุณผู้ชม
วันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการโอโหบันเทิงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะวันจันทร์หน้านั่นเองเวลาเดิมสี่ทุ่มตรงวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กันบ้าง
โอ้โห
บันเทิง
ไม่เคยพร้อม
ไม่เคยพร้อมหนึ่งสองสามโอ้โหบันเทิ
โอ้ โหบันเทิง
ง